พอหมกหัวเขาไปฝากป้าป้าไปหน้าเลยหอยไว้หน้าหัวขากลับรถเสือกยางหัวแหกล่องแทงหัวรถกะเลยห่างเปิดแห้งหอบขึ้นฮึบฮึบฟ้าห้องฮึมฮึมฝนกะตกหำหากหัวไหลมาหอดคำฝนตกทำเฮาเปียกหอด
อันนี้คือ ลูกกบรุ่นแรกของเราที่เพาะใน
พอหมกหัวเอาไปฝากป้าป้าไปหน้าเลยหอยไว้หน้าหัว
ฤดูกาลนี้นะครับ อายุนี่ประมาณ 2 เดือนนะครับ
ขากลับรถเสือกยางหัวแหกลงแทงหัวรถกะเลยห่างเปิดแห้งหอบขึ้นฮึบฮึบฟ้าห้องฮึมฮึมฝนกะตกคำ
เราเพาะตอนต้นเดือนไปปลายเดือนมีนาคมนะครับ ก็ไม่เยอะรุ่นนี้ไม่เยอะได้ประมาณ 100 กว่าตัวนะครับ
หากหัวไหลมาหอดคำฝนตกทำเฮาเปียกหอด
มันไม่ฟัก อันนี้คือรุ่นที่2ครับ รุ่นที่2ที่เราฟักรุ่นนี้ก็เยอะพอสมควรอยู่นะครับ ประมาณ 300-400 ตัว นะครับ ก็ กำลังเป็นขานะครับ อายุประมาณ จะ4 สัปดาห์แล้วครับ ตัวนี้ จะ4 สัปดาห์แล้ว
ระยะทา
ผักตบชวาเราเอาไว้ก็ให้เขาเกาะนะครับ เมื่อเขาเป็นตัวเขาจะเข้าไปเกาะอย่างฮะ เห็นไหมครับ จะขึ้นไปยืนอยู่บนผักตบชวาเพื่อไม่ให้จมน้ำ นะครับ ขอบคุณครับ DK ฟาร์มกบครับ